สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้พ.ศ.นี้นะครับท่านเหรียญนี้เพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยดูดิครับเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้ครับสดๆร้อนๆครับท่าน วันนี้ลูกค้าเยอะครับเยอะมากๆเลย ได้มา18เหรียญครับแต่ส่วนมากแล้วเจอแต่เหรียญ ที่ผลิตเยอะทั้งนั้นเลยครับท่านที่ผลิตได้น้อยนี่มีเหรียญนี้เพียงเหรียญเดียวครับที่ผลิตน้อยๆครับท่านนอกนั้นผลิตเยอะหมดครับท่าน ยอมรับว่า หายากมากพอสมควรนะครับท่านที่เหรียญที่ผลิตน้อยๆนะครับท่านแต่ว่าส่วนมากแล้วเจอแต่ ปีพศที่ผลิตเป็นร้อยล้านขึ้นทั้งนั้นครับท่านแต่สำหรับปีนี้เหรียญนี้ ผลิตไปถึง100 ล้านครับท่าน ผมเลยมา เอามาฝากพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านครับขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านดูไปเรื่อยๆนะครับท่านดูไปจนจบคลิปเลยยิ่งดีครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะท่านจะได้รู้ว่า เหรียญปีพศนี้เป็นปีพศอะไรติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่าน ผมบอกตามตรงเลยนะครับ มันก็มีคนสอบถามอยู่มั้งว่าปีพศนี้ จำนวนการผลิตจริงๆเนี่ยอยู่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมจะบอกพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านอีกสักพักนะครับท่าน ตอนนี้มาดู ด้านหน้าก่อนแล้วกันครับค่อยพลิกกลับไปดูด้านหลังนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับ เป็นเหรียญแบบสองสีนะครับนี่ คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับท่าน จริงอยู่ถึงเป็นคิวโปนิเกิลหรือว่าสีเงินนะครับท่านแต่นี่มันดำปีครับท่านเพราะว่าเหรียญยังไม่ได้ทำการล้างครับก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ครับ มาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูเลยครับว่าคมชัดเจ๋วขนาดไหนสวยงามมากเลยครับนี่ไม่มีการสึกหรออะไรเลยครับสบายสบายครับแบบนี้ครับเห็นชัดเจนเลยนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก่อภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่ 9ครับท่านรู้สึกว่ามันจะไม่ชัดเจนนะครับพลิกกล้องขึ้นนิดนึงนะครับนี่ครับแบบนี้ชัดเจนกว่าเนาะ ดูสิครับนี่รัชกาลที่ 9นี่เห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็ภูมิพลอดุลยเดชก็ชัดเจนแล้วนะครับ แล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับเนี่ยคมชัดเจ๋วไหม สวยงามประการนะครับคมชัดเจ๋วมากเลยครับเหรียญนี้ครับสุดยอดของเหรียญจริงๆนะครับท่าน มาดูขอบเฟืองครับเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้ที่ได้มาใหม่ครับ ก็มีรอยบุบรอยบี้ปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับท่าน แต่ขอบเฟืองสลับเรียบเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีการสึกหรออะไรเลยนะครับเห็นชัดเจนมากครับขอบเฟืองครับดูสิครับ สุดยอดเนาะ แล้วมาดูด้านหลังครับเนี่ย ประเทศไทยครับ อักษรเบรล สำหรับอักษรเบรลนี่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับ3ตัวนี้จะชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่านอักษรเบรล ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานั้นเพื่อที่จะเอามือลูบๆคลำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพ.ศ. 2547 ครับท่าน สำหรับปีพ.ศ. 2547 เนี่ยไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่านแต่จำนวนการผลิตก็ไม่เท่าไหร่ครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับเนี่ยพระปรางนะครับ ต่ำลงมาอีกนิดแม่น้ำคือแม่น้ำเจ้าพระยาได้ล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2547 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 62,689,000 เหรียญนะครับท่าน 62,689,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นะครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ120 บาทครับท่านจาก100 บาทขยับขึ้นมาอีก20 บาทเป็น120 บาทไปแล้วนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับ ไม่เท่าไหร่ครับตัวที่30 ถึง 45 บาทเท่านั้นเองนะครับ